ร้อยความรัก ถักทอใจ สานสายใยมุทิตา แด่ท่านผอ.สรายุทธ ศรีไพร และคุณครูสุภางค์ ศรีไพร จากคุณครูวิภาพร สมบัติล่า ร้อยมาลัยไหว้กราบด้วยซาบซึ้ง ท่านคือหนึ่งเพชรงามเลอล้ำค่า อดีตสู่ปัจจุบันนั้นตรึงตา ทุกเวลานาทีที่ท่านทำ ล้วนสรรสร้างความสุขให้ทุกสิ่ง เพื่อองค์กรเยี่ยมยิ่งทุกเช้าค่ำ ครั้นท่านลาเราทั้งหมดขอจดจำ ท่านคือผู้ชี้นำสู่การดี